ขายแล้วนี่ขายแล้ว
เท่าไหร่นี่
ขาย18,500
แม่ลูกบ่
บ่แม่ลูก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้
เสี่ยวเท่าไหร่
เสียว101,000
11,000พี่น้องครับ เบิ่ง ขาโบดพี่น้องนี่ละง่วงงามพี่น้องเป็นแนวนี้เด้อ
มันเบาลงเดี๋ยวคอมันสั่นดีๆจังนั้นเด้
เนาะสไตล์มันเนาะ
แม่น
ลูก31ที่แบบนี้ลักษณะแบบนี้11พี่น้องครับ11,000 บาท ตัวนี้ขายเรียบร้อยตัวนี้ปิดการขาย
มันยังยกทีรีนั่นแหละว่าตัว
ถึงเดียดิ
บ่มันเป็นจังซั่น
เป็นอันนี้บ่
เออทรงมัน
งวดนี้ประมาณ3 เดือนเด้บ่
แม่น
เอาเบอร์มาเบอร์มาโทรศัพท์
064
064
506
506
1869
1869
ท่านใดได้ที่
อย่างไรง่วงไปหน่อยไปเลี้ยงพี่น้องครับ ง่วงเลี้ยงเด้อพี่น้องง่วงหน่อยๆสาวหน่อยอุ้ยบื้อเราเนาะ ครับน้ำล่างอะไรพี่น้องมันทายไปไหนพี่น้องก็ไปข้างในไปไหนง่วงมันหลาย ง่วงมันติดนะ
รถจอดอยู่
ที่ได้มื้อนั้นเขาก็โทรมา3-4คนแล้วว่าขายแล้ว
ก็ถึงบอกไง
ผมติดต่อมาเนาะ
ว่าแมนผมลงเร็วเลยนั่นผมถือว่าผมลงเร็วเลย
แม่น
ผมลงตอนนั้นเลย กำเงินมาแบ่งยืมใส่นะเว้ย โทษเด้อพี่น้องง้อหอยแซม แต่ละแม่ง้อแม่อยู่ไหน
ถามไผ ถามไปบ่
ครับผมมีอยู่ภายในนี่ ตัวไหนตัวนี้บ่ตัวฮักตัวปินกดนี่บ่ มาพี่น้องตัวนี้ผมจะทายง้อจุดนี้เหตุจบพี่น้องเพราะว่าเป็นง้อสาวน้อย พี่น้องทางบ้านที่ถามหาง้อสาวน้อย
1200
11,000เอ้ย12,000เนาะ
จ้า
ผมทายง้อต้องระวังเด้ เพราะว่าอยู่ ละเอียดมันมีประเด็นอะไรเด้เคยมีแต่ว่า ควายสัตว์ต้นนั้นเท่านั้นเนี่ยบ่ตกรถเลยนะ
แม่น
ได้เขาลูกบ้านตัว ทีมงานเดียวกันนี่ล่ะ ตัวนี้แม่นบ่ เอาเฉพาะตัวนี้พอดึงดีๆเบิ่งให้เราดึงปินว่างสิเบิ่ง
ดึงอีก
ดึงให้เออให้มันยืนคู่กันสิเนี่ย12,000 บาทเนาะเอ้ย12,000แน่เนาะ
จ้า
สูงเมตร40บวก ในแรกที่น่าจะเป็นตระกูล
บอกบอยบ่
บอยบ่แม่นซีวายตระกูลซีวายครับออกไล่ๆแต่ว่าสีเราออกบ่ปานไหนเนาะ
สีบ่ปานใด
บ่ปานใดแต่ว่าก็สมราคาต่อหน่อยเนาะแม่ ต่อพี่น้องครับ เอ้มื้อนี้หมอมาตรวจท้องมาอยู่เนาะ แม่ใส่เล่ผมจิล่ะโทรศัพท์เจ้า เบอร์ เลขโทร จำเลขโทรของไหนวะล่ะ
โทรไปหยัง
เอ้าบัตรหาก็โทรขายไปไหนนี่เขาโทรตามบ้าน
ขายแล้วขายแล้วว่าซื้อได้นี่
คอยซื้อบ่ เอ้า เอาจับไว้นี่พี่น้องซ้ำนี่ส่งนี่ได้พี่น้องก็คือ12,000 บาทซ้ำนี่
แม่นว่าซื้อแล้วได้นี่ตาขึ้นรถ
โอ้เอา ผมไปยังพี่น้องส่งนี่ใส่อะไรไฟพี่ใส่
นี่ก็งาม
เอ้าตัวนี้สีขาวประเทศนี้พี่น้องสี
งามอยู่ตัวนี้
15 15,000 1,500
หน้าตางาม
เมื่อกี้มันว่าตัวนี้เมื่อกี้ซื้อ
ใจติดตัวได้
บื้อครับพี่น้องบื้อเด้อ
นางอ้ำไทยนางอ้ำ
สวยเลยพี่น้องไทยเครื่องอมหน่อยหนึงนะพอเนาะเครื่องอมในพี่น้องตัวนี้ อมนิดหน่อย แล้วหน้าสวย 15,000พอ งวดจักเดือนล่ะ
ผมซื้ออยู่นี่มัน4-7 เดือนแล้วมัน
เอาให้ตีให้ประมาณปี สองเกือบปีไปปลายไปเลยเนาะ ปีไปปลาย15,000 ไอ้บ่2
2 ปี
ปีบ่
ไรก็หันละ
ฮะ2 ปีเนาะเขาเบิ่งจากไหนเขามัน อันนี้บ่ชำนาญการได้พี่น้องได้บ่ฟันธงเพราะว่าเพิ่นก็ เอาเบอร์มาพอโทรศัพท์เจ้า
089
089
053
053
8540
8540
ครับสนใจโทรมาเลยครับ
โทรมา15,000 บาทถ้าแม่นเพิ่นขายไปในตลาดก็โทรตามฮอดบ้านบ้านไหนล่ะพอ
อยู่อำเภอโพนทองครับ
โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพี่น้อง
นี่พ่อยี่
ไป ย่างกลับมาย่างกลับมา โอ้ยตัวนี้เขาโอ้ยเขา มีแต่ตัวเขาพี่น้องครับ โอ้ย เหนืองามเว้ย เอ้ามานี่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  ใช่แล้วนะ
เออนั่นน่ะลูก
ใส่ตัวใดพอ35ตัวนี้ลูกมันเดี๋ยวมันลูกมันเดี๋ยวหน่อยนี่บ่
แม่นนี่พี่
นี่แม่นี่แม่ตัวนี้บ่ ไปที่ลูกอีลามาแม่งไปดูนมไผแล้วนั่นน่ะ ไปดูนมแม่
ไปดูดเป็นบ้าไปซื้อหรอก
มันเป็นหยังมันดีใจน้ำ นี่เด้อพี่น้องเด้อห้อง35,000นี่แม่อยู่นี่ลูกไปดูนมตัวนั้น นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่น นี่ลูกเพิ่นอยู่นี่พี่น้องครับลูกเพิ่นอยู่นี่เด้อ นี่ลูกเพิ่นอยู่นี่ครับผมลูกเพิ่นอยู่นี่ อันนี้เพิ่นไปดูดลักดูดนมของอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องครับลูกเพิ่นอยู่นี่ ไปนี่ก่อนลูกนะ นี่งามอยู่พี่น้องลูกประมาณเดือนกว่าๆ เอ้า แม่อยู่นี่ลูกอยู่นั่นห้อง35,000เนาะพ่อเนาะ
แม่น
คุณเป็นลักดูดนมโอ้ยบ่ห่วงเลยเนาะ อีนั่นก็มีนมแม่นั่น
บ่มีดอกมันรัก
นมแม่เหี่ยวนั่นเป็นลักดูดนมเอาดู อันนั้น เป็นแต่เองเป็นแต่แพงเดียวบ่ห่วงนมอีนั่นดูดนมเฉยเลยวะ ลูกงามอยู่พี่น้องครับ งามอยู่ ห้องหาลูกนี่แม่มันอยู่นี่เนาะนี่แม่มันเนาะ
ครับครับ
ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มาโทรศัพท์เจ้า
065
065
536
536
7531
7531เด้อ
แม่น
35โทรมาใส่เบิ่งมันนมมันมีนมไข่บ่ เออ มีอยู่พี่น้อง โทรต่อเนาะพี่น้องครับ โอ้ย รถกำลังออกแล้วช่วงนี้ที่นี่ รถกำลังออกครับผม
ครับโชเฟอร์รถ
แม่สาวครับสาวใหญ่ๆเนาะ สาวใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆพี่น้องครับ ตอนนี้ กำลังวุ่นวายเพราะว่าสนามมันก็เริ่มคนก็สิออกแล้วพี่น้องมาที่นี่ เอางามบองามบอพี่น้องงามบองามบอ มันรูปอะไรพี่ตัวนี้
ครับโชเฟอร์
ซื้อมาเนาะ เครื่อง
รถ
ดำบอแจมพี่น้องครับ เอา
อีซูซุสีเทานะครับทะเบียนบอใบไม้ทอทง
เอา
9842ยโสธร
โอ้ยรถออก
จอดอยู่นี่ครับจอดอยู่
จึงเหี่ยวจึงเหี่ยว
ทางโฮมไฟนี่หน้าท่าเสาไฟนี่
เออนี่นะพี่มา เบิ่ง
ครับแต่ได้ยินแล้วก็มาเคลื่อนรถ
ห้องเท่าไรพี่ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้27,500ครับ
27
แอบหนึ่งนะครับเพิ่นเคลื่อนออก
5 275พี่น้อง
แล้วเพิ่นถอยออกก็จังเขาแทนเพิ่นนะครับ
เครื่องดำขาบักไงนะเอ้าคนนี้เขามาอีกทีนี้
บอใบไม้9842ยโสธรนะครับ
การถ่ายง้อนี่มันต้องใส่ฝีมือดีๆพี่น้องครับ
เป็นรถอีซูซุสีเทา เคลื่อนรถ
ต้องระมัดระวังนิดนึง
แป๊บนึงนะครับ
เพราะว่าง้อมันหลายนะเนาะกำลังออก
ครับแม่น
27,500
ครับผม
เบิ่งบือเราพี่น้องบือเรางามบ่นมกำลังดีนมน้อยๆกำลังดีพี่น้องครับนมใหญ่
ครับนมดีอยู่ครับ
ตอนนมใหญ่มันก็ดูดลูกมันดูดยากเด้
ครับพ่อใหญ่น้อยนะครับพ่อใหญ่น้อย
ถ่ายใส่เลยผมเดี๋ยวโทรศัพท์
มาหางัวเนี่ยนี่อยู่ห้อง
095
095
ขามนี่
452
ด่วนๆเลยนะครับ
452
3471
3471งัวทางไหน
พ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่น้อย
งออยู่อำเภอปะติวครับยโสนี่แหละ
ยโสปาติว พี่น้องไปทวนเทียบเด้อพี่น้องอยู่ไกลอะโหล
มาหางัวเนี่ยอยู่
เอ้างามๆพี่น้องสูงเมตร 40ไป
ต้นบักขามนี่ ด่วนๆเลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับพ่อใหญ่น้อยใหญ่น้อย
275เอาอยู่
มาหางัว อยู่ต้นบักขามด่วนๆครับ
นี่พี่น้องถืออยู่ในตลาดนี่1,800เด้อพี่น้องก็ตัวนี้
โอ้โห2,000
พูดถึงว่า2,000ตัวใหญ่ยังไผเอาตัวนั้น ฮะ ตัวนี้1,800พี่น้องตัวนี้หน่อยเด้อ1,800พอพันตัวนี้ เจ้าของบ่อยู่เด้อพี่น้อง โอ้ยเจ้าของบ่อยู่แต่เจ้าของอยู่สิได้ถามแล้วถามเบอร์ให้ ผมให้ประมาณ30,000ถึงบ่ ประมาณเนาะ ประมาณ30,000ได้พอเราเงินหัวใส่อยู่ประมาณ30,000พอพันพี่น้อง สูง เจ้าของไม่อยู่ก็เลยไปถามราคาให้ มาที่ละเบอร์ตัวนี้มาใส่ให้เนี่ย1,800นี่หน่อยเผื่อมีคนเผื่อบ่ได้ขายในหมู่นี้ มีเลขโทรบ่ล่ะ เบอร์
บ่มีเบอร์หรอก
บ่มีเบอร์เนาะเอาไปยัง ว่าโค้งไผตัวนี้ หอมดียังขัดยังมัน เนี่ยหัวโค้ง มื้อนี้บ่ปานใดเลยพี่น้องครับถ้าหลังมาทุเทื่องัวโค้งสิหลายมื้อนี้งัวโค้งบ่มีเนาะมื้อนี้พอเนาะของไผตัวนี้งัวโค้งตัวนี้
ถามมารถ
ให้ ไม่อยู่ครับเจ้าของไม่อยู่ บ่ค่อยคึกคักพี่น้องมื้อนี้เด้อไม่ค่อยคึกคัก สุเทื่อแถวนี้สิเป็นงัวโค้งอยู่หลายแห่งมื้อนี้บ่พอเลยมื้อนี้ครับ ไม่ค่อยคึกคักวันนี้ ก็มันก็เรื่องจาก เศรษฐกิจนำแน่ของคือมันออกมามันบ่ได้ขายกันเขาก็เลยบ่ออกมากันน่ะมัน คุ้มค่าน้ำมันรถ น้อยๆแน่ๆก็บ่เกิน 4-5,000 ดอกตัวนี้มันเป็นงัวผู้ ไป ย่างเข้ามาพี่น้องครับมาข้างในกันเด้อซินี่ ตามมาตามมา มื้อนี้งัวโค้งบ่มีครับพี่น้องเออแปลกๆพิสดารว่ามื้อนี้ โอ้มีอีกตัวหนึ่งเว้ย นี่ก็พอพันครับผม ตัวใดพอ ตัวใดพอพันตัวนี้ เท่าใด
เขาบอกว่า30,000มาเจ้าของเขา
30,000บ่ นี่ประมาณพี่น้องเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็ทายประมาณ30,000กว่าเนี่ยซ้ำนี่แหละ30,000พอพัน เจ้าของ บ่อยู่หรือพูดจังได
ยินเขาห้องเขาง่วงมาขึ้นรถ
โอ้31,000ตัวนี้พี่น้องครับบ่ได้ขอเลขให้ได้พี่น้องเพราะว่า พอเราอยู่พอเราเฝ้าให้นะ มื้อนี้ราคาเป็นไงพอมื้อนี้ราคาเงียบๆเนาะ เงียบๆตัวนี้30,000พี่น้อง บ่ถึง40,000นี่คือพอพันที่นี่ของอ้ายบ่ เอา สมปีงัวนี่ก็พอพัน เท่าไหร่ละพอตัวนี้พอตัวไหนพอพันตัวนี้ โอ้ สำคัญเดี๋ยวเนาะ3,000 30,000ที่น้องตัวนี้ ประมาณนี้พี่น้อง4-5 ตัวนี่เจ้าของมันก็เอางัวไปขึ้นรถอยู่ ส่งนี่พี่น้องเด้อ3 ตัวเลยนี่ เปิดเพิ่นฟองให้เมื่อกี้31,000นี่ตัวนี้ก็31,000ตัวนี้ ส่งงัวถือราคา31,000เป็นแนวนี้ เอาเบิ่งแล้วกันพี่น้อง เอาเบิ่งบอกใหญ่เลยว่าเท่านี้
ว่าเฮ็ดจังไดก็สิย่างไปเอาตัวยามนั่น ย้อนฟังมันหนีบ่ได้เด้
อุ้ยตัวนี้แม่
ว่าไม่ตัวสิเขามานี่
ตัวนี้เท่าไหร่ละพอตัวนี้
ห้อง45
45พอพันนะพอเนาะ อุ้ยสูงเมตร50-60พุ่นเด้นี่
70
70ได้อยู่ อันนี้เคฟ31เลยหูเลย เนาะ
ครับ
เบิ่งสังเกตไงหันตามันตาดำๆขอบตาดำมันที่ลูกเคฟครับพอพันอุ้ย ครับบ่ครับบ่45นะพอเนาะ
ครับ
พอมีเลขโทรศัพท์ฝากพี่น้องทางบ้านบ่พอนำมาเนี่ยเอาติดมา
090ครับ
090
270
270
3712
3712
ครับ
45ต่อกันเอาเนาะ เออต่อเนาะลูกเทียบ31พี่น้องตัวนี้เบิ่งแล้ว งัวดำไปเลยงัวดำ นี่ก็ขายคอกที่3เขียนเลขเรียบร้อย คอกที่3เอ้าของงัวโค้งเลยทีเดียวเอ้า